รอบนี้สำหรับ อันนี้อย่างเช่นเคยครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวเหรอ
เพราะกูลบหมดแล้ว
อย่าไปบอกเขาสิ
Ultimate Shift Delete ป่ะล่ะ
เขาก็รู้ เขาก็รู้เขาก็รู้สิว่าเอาบอร์ดมาสองครั้งแล้ว
แล้วแกพูดอะไร
Ultimate Shift Delete ไปหรือเปล่า
again เนี่ย again again again
เอาอ้วก
โอ้โหกูอยู่ข้างๆตัวอะไรโอ้ my god โอ้ย ประตูพี่กูแดงแรงที่หายเลย
เรียกญาติแล้ว
เออ
เอเทกูเด้งไปไหนวะเนี่ย เออนี่แหละ
เอาไปท่อนะ
ตรงไหน
อืม
โอ้ชิบหาย
ตรงที่มันบีดอ่ะ
แค่กินกันหนูท่าทางจะไม่เหลือ
โอ้ขอบคุณมากพี่หนึ่งสองสองที่แม่นชิบหาย เออสวย เนี่ยแค่นี้ก็หล่อแล้วพี่
อืม
แค่นี้ก็หล่อแล้ว เอง
นั่นมันตัวอะไร
นั่น Charger
อย่าอ้วยเหี้ยลืมโหลดรูปไปสัก เอ๊ะ น้องพี่
มันไม่ตาย
ต้องตีแสน
Charger อยู่ตรงหนู
อาจจะแย่แล้ว
ไอ้สัตว์เด้งเหรอกูถามจริง
จริง
Impale นี่หว่า
ไอ้เหี้ยเกินไป
พี่นั่นอีก ตายยัง
ตายไหม
แล้วตายแล้ว อ่ะจะไปไหนพี่ขึ้นเหนือลองใต้
ไปหาเหี้ยนั่นก่อนเลย
เหนือ เดี๋ยวจะ
ขออนุญาตเก็บเพชรสักครู่
คำนวณเขียวๆกันวะ
โอ้โหเยอะแยะไป แอบไลท์เหรอโอ้โหไปได้
ข้างหน้ากูนี่อะไรเนี่ยลังแล้ว
โอ้ดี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 
โอ้โห มีแทนทั้งฝูงเลยเฮีย
โอ้ยหมดไอ้เหี้ย
พี่ Mutant กำลังจะเข้าตูดพี่
ให้กูทำไปได้บ้าง
เอเทนขอลาย
โอ้ย
นี้การ
กันก็ได้
ตายไปแล้ว
อะไรวะไอตัวล่องหนน่ะมันชื่อเหี้ยอะไรนะลืมไปแล้ว
Stalker Stalker
โลกี
เออ Stalker ตัวจริงเสียงจริงไอ้เหี้ย
Stalker ตัวขาวใช่ไหม
ใช่
กำลังไปช่วย
ทำไมเขียววะ อืม โอ้ยอย่างเงี้ย
ไหนวะเสียงมันอยู่แถวนี้นี่หว่า
โอ้
ทำไมมันทำไม
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้มาตัวแล้วอ่าหลังกูหลังกู
คืออื้อหือกูหันไปช่วยกูหันไปยิง Mutant อยู่ไอ้เหี้ย Stalker เข้า
ก็ตัวเหี้ยอะไรโอ้โหเหลืออีกตัวหนึ่ง
อะไร
บีด
อ่าเอานี่ไปเลยสัตว์
โอ้บีดตรงนี้เหรอ ขอลงกระสุนแป๊บ
แม่โอ้โอ้โหปิว
โอ้มาให้ทัน
อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้ลงกระสุนอยู่
โอ้ยพี่ ก่อสร้างตกตรงไหน ไม่ตัว
มีอีกตัวหนึ่ง
เอาไปเลย เอาไปเยอะๆเลย ไม่ไม่ห่วง
ตัวเหี้ยอะไรบินหากู มีอีกตัว
นะ
ได้ตัวนึง
ไม่ตาย
เออตายด้วย
ตายชัดเจอร์ ตาย
สวย
อะไรวะเสาเหี้ยอะไรวะน่ะ
แล้วก็สุด มันจะหมด
อสูร
ก็รู้สึกปวดใจโอ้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 
โหดเนี่ยโหดเนาะเก่งครบ
หลังอะไรวะน่ะข้างหน้าพี่ตอง
รังแมลงไงล่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยจะหล่นใส่หัวกูไหมเนี่ย
โดน
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
ให้ให้ให้พูดอีกที
ไม่โดนเนี่ยหมดแล้ว
โอ้
ที่โดน ตัวอะไร
Stalker เป็นฝูงเลยไอ้เหี้ย
เราควรไปอุดรูมันก่อนไหมอยู่นี่
กำลังอุดรูไงเมื่อกี้
ครับ
มอต้าแม่งมาแล้วไอ้สัตว์
เออจบไอ้เหี้ยนี่ไลฟ์บั๊กนะเนี่ย
อ้อ
ไอ้พักฮัลโหล
ไล่ประเทศไหนวะไอสัตว์
นู่นตารางสต็อกอยู่นู่น
ไหน
มาแล้วโอ
กูจะไป้ฆ่ามันไอ้เหี้ย
ย ระหว่างทางเยอะนะจริงแม่จ๋ามันออกมาตัวหนึ่งแล้วช่วยด้วย ช่วยกูด้วย
วิ่งอยู่ไม่ทันเนี่ยช่วยอะไรอ๋อ
ช่วยกูด้วยมันออกแล้ว เอาให้ฟิวคู่ดิ
อืม
เอานี่ไปเลยสัตว์ลังแล้วก็หัวคุย
เอาหัวหลบเอาหัวหลบไปเอาหัวหลบไป
กูลบอยู่ อะไรวะนะห้าร้อยโลนี่
กูจะกระเด็นไหม อืม
อืมตก เบอร์เอิร์ธแอดไฟเนี่ยที่
อะไรอะไรร้องใส่กูอ้า
ได้โปรดอย่าสำลอกสิ่งโสโครก ใส่ผมครับ
เสียงอะไรนะขอที Stalker มาจากไหนเนี่ย
ตัวที่มันอยู่รอบบ้านนี่ แอบไปเนาะ ไป
เออโอ้
หวังว่าจะหมด
ปลาหลังที่ไปไหนต่อ
ไปไปเอา โค้ดไปเอา
ไปไปเอาล้อนโค้ดไป แม่งชีวิต
Charger
โอ้ ไปไหนไปพัก ตายวะ
ไม่ตาย วิ่งมาหากูละ
พักอยู่ พัก อยู่
ยังไม่ตาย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 
ตายแล้ว ทำไมกูได้ยินเสียงหัวหนูรีบมา
มาแล้วกำลังไป มันเฮียมันจะมามามิยาแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดน วิ่งเร็วจังวะ เก่งมากลูก
ไป
มีแม่งมีตัวนึง ยิงเร็วไปด้วยยิงเร็วไปด้วยยิงเร็วไปด้วย
ทำไมเสียงมันอีดอีดอยู่แถวๆนี้วะ
ขวามือเราเป็นติดไม่ต้องมองไม่ต้องมองวิ่งตรงเลย
ไม่ต้องมอง
ไม่เห็นแล้วก็ไม่มี เห็นแล้วก็ไม่มีเหี้ย
คำนี้เป็นคำนี้คุ้นๆนะ
โอ้ยใครยิงอะไรใส่กูอ้า
ไม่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 นะพี่ต้อง
อะไรวะ
สาวเฮียอะไรไม่รู้
โอ้โหแม่แม่แม่พ่อ บิดา
บิดามารดอน
ทุกฝ่าย
ถอยมา ถอยมาหลังเขา
เข้าไฟยังไง
ยากอยู่
ขออนุญาตขอลงเอเทนทีนึง เยอะจิบหาย
จริง ตัวอะไรวะน่ะโอ้โห
ไอ้กูบอก
กูก็แย่แล้ว
เออเดี๋ยว ไอ้นี่ไม่ใช่ละ
สวยมากโอ้โหไอ้ยิงเนาะ
เอาโทเมตัมข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรทะลุกำแพงมา
เอ็ด ไปพอดี
ที่เปิดเครื่อง
แกนก่อนนะ
Charger สองตัวเช็ดแม่เออ
รอดไหม
รอด
จริงเปล่า
มีตัวนึงไม่ตาย อืม เรียบร้อยหนึ่งศพ Charger กำลังมา
เอา
เรา Charger ข้างหน้าก่อนได้ไหมชาร์จชาร์จฟอสไฟอยู่ป่ะโอเค
พี่ตองอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่ถามพี่ตองอยู่ไหน
ตรงนี้ โอ้ตัวบาท
แล้ววิ่งเลย
อยู่ต่อข้างหน้า
โอ้ไอตัวอ้วน
โอ้โหน้องกูปิว
โอ้
กูได้ช็อตเด็ด
ประจำวันใช่ถูกต้อง
เหี้ยใครทำพี่อะไรวะ
อันนี้ข้างหน้านี่อะไร
ฉันเองแหละขออภัย
พี่เห็น
โอเคเอาหนูกลายเป็นโบนไดเวอร์
น้องพี่ขอดูเป็นเป็น
หนูไม่เห็นเหี้ยอะไรตั้งแต่ควันเอานี่หนูเจอแล้วหนูเจอแล้ว
เอเป็นโหลดเป็นยัง
โอ้เสร็จแล้ว
ยิงไหมทำแม่งกันไปเลย เอาไฟถอย
เป็นโบนไดเวอร์ก็จะเตี้ยเตี้ยหน่อย
เออ
เอาละหนังชีวิตได้ทีเนี้ย มีใครกด Hellbomb หรือยัง
ยัง
อ้าว อ้าว
ปีดตรงไหนวะ
บีดตรงกูนี่แหละ
เอา น้องพี่แล้วน้องไปปากอย่างนั้นพี่จะกดยังไง
แต่มันมันไม่พังใช่ไหมอ้าวข้างหลังเข้า
ไม่พักก็ดิ
ปักตรงไหนวะ
ใจแล้วคือพักไม่ได้
นี่นี่นี่เขาขึ้นมาแล้ว
เออฝากด้วย
อะไรโอ้
โอ้
ใครยิง Hellbomb กูวะ
กูยิงแมลง โดนเหรอ
ไม่เห็นซากอะ ไม่เห็นซากอะ
กูเพิ่งรู้ว่าได้ โอ้ตรงนี้กูวิ่งวิ่งอยู่ที่
โอ้ย
เอ่อ
ชีวิตกู
ไอ้พวกกูโดน Hellbomb แม่งกลายเป็นฝุ่นไอ้พวกเหี้ยนี่เดินกันเถอะ อะไร ตัวเล็กเลยเดี๋ยวดูนี่
ครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ นั่นแหละไอ้เหี้ย
แต่แต่นี่ความรู้ใหม่จริงคืออาร์มปุ๊บแล้วยิงระเบิดได้ไม่รู้
พี่ยิงพี่ยิงใส่อะไรพี่ยิงใส่
ที่ยิงใส่แมลงแล้วแมลงอ่ะมันอยู่ ข้างหน้า Hellbomb
ยิใช้อะไรยิงใส่แมลง
ปืนธรรมดา medium ten โง่ๆ Liberate ten ที่เราใช้กันมาอย่างยาวนาน
เข้าใจได้คือตัวเขาอะกระเด็นไปแล้วเว้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาสิ่งที่กล้องมันจับอยู่คือส่วนลำตัวส่วนอกที่แม่งเป็นเศษอยู่ตรง หลังคา
อืมมาเยอะเลยตัวเฮีย
ใช่เนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่ได้
วิ่งเลยแล้วกันไม่ยุ่ง หนูหนูหนู
เออตรงนี้ตรงนี้โอเค
หนังน้องกูมาแล้ว มันไอ้เหี้ย เราจะไปไหนระเบิดรังถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้อย่าบอกคุณเอาไปไททันเลยสัตว์ใช่
ใช่รูไปไททัน
ก่อนเพื่อนเลย เลยรักและห่วงใยและความเป็นห่วง
พอกูเห็นขาไปไททันแล้ว
ฟังยัง
เหมือนจะยัง
มันว่าของใหญ่
ยังไม่พังใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้ แปดศูนย์เอาไปแล้ว
เออช่วยกูหน่อยแกตลิงไอ้เหี้ยกูเหนื่อย โอ้โอ้โอ้หัวกูหัวกูหัวกู
แล้วไอ้นั่นมันไม่กลัวตายเลย
ไม่รู้
มันระเบิดหรือยังรู
ฟังไป ผมจะเข้าไปดูอีก
อืมระเบิดละ
เออ ดี โอ้
อืม
เรียบร้อย
โดนแล้ววะ
สามแปดศูนย์
หรือดาวตก
มีทั้งสองอย่าง โอ้โหข้างหน้าสาวข้างหน้าสาว
ดูแล้วแต่ว่ามันมี คนเฝ้าทางเดิน ว้าว
เอ๊ะแกตลิงคุมดีไว้ตัวนี้ อู้หัวกู เอา
โดน เดือดมา เอาอะไรตรงนี้อยู่เม็ดวะ หลงยัง เด้อเดี๋ยวไปดึงให้ อ่ะประมาณนี้เอา เดินรถ
อืม
แอนทรีนะ
ยาซาร์โอ้โห ตะกี้กำลังสูงขนาดนี้
นอนสิรอเฮียอะไรล่ะ
โอ้อาเรียกเพื่อนไอ้เหี้ย
เออจะว่าไปเมื่อกี้เห็นน่องไก่อยู่อ่ะ
เมื่อกี้คือเมื่อไหร่
เมื่อกี้คือสักพักแล้ว
ไปโว้ย
กองทัพเฮียอะไรกันเดินมาหากูเลย
พี่ต่อ
หืม
อืมตรงเดินทางแบบคิดว่าตรงนี้มีของเยอะเนี่ย
อะไรนะ
ตรงที่ผมมาคิดว่ามีของ
เดินไปดูดิ
เดี๋ยว หลังเหี้ยหรือว่าไหน
สตอเกอร์มั้ง
ล็อกเกอร์ก็แย่ โอ้ห้าร้อย ผมดิ บอก อืม มีอะไรไหม อะไรวะ โอ้บังเกอร์จริงว่ะพี่ พี่พี่พี่สูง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 
ลงแบบดิจิตอล
เฮ้ย แต่ละอัน
โอ้ไอ้เหี้ยเอาไปเลย
กูไม่ได้
กูเห็นแล้วกูปวดหัว
เฮ้ยซุปเปอร์เกนี่ หนึ่งร้อยป่ะผมจริงพี่
โอ้ร้อยยากน้องชาย
เออได้แล้ว เยอะ
โอ้โหเป็นล้าน
เยอะจริง
เรียกเฮียอะไรมาก็ไม่รู้
อะไรวะ
โอ้ ไปด้วย
การโดดนะจ๊ะความเปลี่ยน
ไปด้วย
เป็นไง
โดนแมลงแดกดากมันเรียกญาติตรงนี้ไอ้เหี้ย
โอ้พี่พี่คืออย่างไรโอ้โหแล้วกูไม่ปาฝาแปดสุดไงแล้วเดี๋ยว มันไม่ต่อเอาปืนช่วยแบบ
โอ้อย่าโดดมาหากูไอ้ควย
โอ้ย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  แล้วทำไมมาโดดมาหากูแทนล่ะ
อยู่ในรัศมีมั้ง
มึงหลบ อย่าขวางทางของกูได้ไหม
เออพี่ครับผมกระสุนหมดครับ ช่วยด้วยครับ
เหรอ เอ่อพี่อยู่ห่างมาสักพักน้องชาย
พอกูมาช่วยทุกคนทิ้งกู แต่เชื่อ
แป๊บแป๊บกำลังวิ่งไป อดทนไว้ อ๋อโดนแดกตูดแล้วนั่นไงล่ะ
แล้วต้องไป เดี๋ยวเอางี้พี่ให้น้องให้น้องบอกของคนว่างเรียกจะ
เรียกแล้ว
พาพี่ข้างหน้าเลย
ไม่ใช่พี่ตรงนี้แม่งเยอะเกิน รอผมรอตายไปเกิดตรงนู้นดีกว่า
ฉันต้องกลับไปเก็บของอยู่ดี
ให้เรียกใหม่เลย บ้านอยู่แค่นี้
ปัญหาไม่อยู่ที่พี่ยังอันนั้น
มีเปอร์เอ่อมี ป้อมไหม มีป้อมอื่นที่ก็ได้ ไม่เดินมานู่นแล้ว ปืนไหนไว้
อะไรร่วงวะเนี่ยตรงเนี้ยเสาเฮียอะไรเนี่ย
ที่หลบ มีไบค์คุงอีกหนึ่งตัวกำลังเดินหาเพื่อน
โหลดอยู่
โหลดครับ
โอ้โห
โดนอะไรวะตรงนั้นกัน
เฮียเอ้ยเฟรมกูเก่งความ
สวยพี่
frame rate frame rate ตก อื้อหือมึงเรียกอีกแล้วเหรอมึงเป็นเฮียอะไรป่ะเนี่ย
ไปไทยท่านกำลังเข้า นี่ ดิจิทัลหน่อยวะ
ขอโทษพี่
ก็ก็ก็
อือห
ไปื
อ
แข่ง โอเค ฟอร์ซ่าใครวะ
ไม่รู้
ไม่อยากให้เรียกสามแปดศูนย์
แล้วไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อ ทำไมกูวะไอ้เหี้ย
พี่อยู่ตรงนั้นนะพี่อยู่ตรงทางเดินมาพอดี
โอ้ยไอ้คุยเอ้ย
ไปให้ท่านมา
นั่นอะไรนะสามแปดศูนย์ตรงกูเหรอ อืมกูยอมตายก็ได้วะ
ใช่ เดี๋ยว ใครแล้วใครไปเรียกพี่ไปตรงนั้นวะ
เปล่า
กูยังเลย
นี่แหละไอไอลูกเหี้ยนี่แหละโอ้โห
แอร์สไตล์ ที่พี่บอกแอร์สไตล์แม่งใช้ยากเพราะมัน มันไม่บอกว่ามันจะมาทางไหน เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หลุดมาได้ไงเนี่ย
มันคานมันเงียบ
ไงบ้างพี่
อืม
ๆเริ่มจะหมดคำจะพูด
ตายไม่หยุดเลยแมทเฮียเนี่ย
ไอ้กระสุนคนละนัดปะ
Pelican one approaching pickup.
แต่ถ้ามันตกจริงต้องนั่งเรียกใหม่นะ
ไม่เป็นไร รอได้
This is Pelican one, preparing for touchdown.
ไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้
นะ
ไอ้สัตว์เหี้ยเอาหนึ่งสองศูนย์ ห้าร้อยโลก็ได้เรียกแม่ง
มันขึ้นก่อนละอ่ะ
Stand by for takeoff.
อ่ะอิมแพคนะอิมแพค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 
Complete. Pelican one beginning ascent.
โอ้ย
คือทั้งสิ้นเรา เล่นตาเดียวจบตาเดียวผม
<laughs>
โอ้
โอ้ย
อ่านตามกูคิวทุกอย่าง
คิวทุกอย่างนี้เฮียแม่งเรียกทุกอย่างอะ